สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่อะคุณรัตมัน
ช่วยหน่อยแม่
วันนี้วันที่13นะคะ
นั่นไงลายอยู่
เดือนตุลา 2568 นะคะ นี่นะทุกคน นี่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 ทุกคนดูสิ มันหนักเกินเอาไม่ไหวลายมันใหญ่กว่าตัว
ไว้
มันไหวทุกคนดูนะ
ช่วยหน่อย
เด็กมันมาทำงานนะวันนี้นะ มันยกไม่ไหวมันหนัก มันใหญ่เกิน
เดี๋ยวผมยกไปเด็ก
เล่แต่ทุกคนเล่มันตา
แต่ผมเจ้าลายไหนเดีย
ดูมันแต่ทุกคนเด็กคนนี้นี่ นี่มันไปที่รถแล้วนะทุกคน มันหนักเกินลูก
ก็ทำการขาดคอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปาล์มขายคอไปที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะ ราคาก็เริ่มยับขึ้นมาสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็
หมดแรงแม่
ฮะ
หมดแรง
ก็แม่บอกว่ามันหนัก ออกไปออกไปแม่ช่วยถือมา ดูมันนะทุกคนดูเด็กคนนี้แต่ มันจะเอาตังค์ไปซื้อของเล่นแต่ว่าซื้ออะไรนะลูกของเล่นซื้ออะไรนะน้องอยากได้อะไรนะ
ผมจะได้ เบเบ ได้เบเบสีแดงเอามาสู้ค่ะกับกดเก้า
แล้วพ่อดิแม่อยากขับรถเดินหน้าอยู่ลูกโทรศัพท์ก็ถืออยู่ นี่นะทุกคน
มาอีกมาอีก
มันไม่ยอมแพ้เลยนะ
พ่อ พ่อ พอแล้ว พ่อพาขึ้นมาหน่อย
ให้พ่อช่วยนะ
พ่อช่วยหน่อย
เนี่ยดูแรงทุกคนเด็กคนนี้นี่ อยากทำทุกอย่างแต่ว่าโตไม่รู้จะทำไหมนะ
แล้วผมขึ้นไปท้ายรถ
มันพูด มันเก่งทุกเรื่องนะไอ้เปียกนะ ปาล์มก็ขาดคอแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ มาเอาอีกลายลายเด็กนั่นนะ ข้างขวามีลายหนึ่ง ดูนะทุกคนดูกันต่อนะ นี่นะ ข้างขวาลายหนึ่ง คนนู่นลายที่แทงมาแล้วนู่น
เปียกไม่ออกไปเดียว
เปียกไปเดียวรอดเดี๋ยวมันใหญ่เกิน เพื่อลูก เดินไปข้างหน้าหน่อยลูก ไปไหนอะลูก นี่เป็นคนน่าสงสารจริงๆนะ เอาขยับไปแม่อย่าพารถไปนะน้องออกหน่อยนะลูกนะ
แม่ไปเลย
ทำหมวกให้ดีอะลูก เด็กเปียกมาช่วยแทงปาล์มนะคะวันนี้ โรงเรียนปิดเทอมนะ หารายได้เสริมเสียงว่านะ ไม่รู้เอาสักกี่บาทแล้วทุกคน ที่มันอุตส่าห์มาเนี่ยมันได้ทุกทีนะตังนะ เดี๋ยวไปดูทลายปาล์มกันก่อนนะทุกคน คนแทงบอกว่า มันจะขาดคอแล้วนะตอนนี้นะ ไม่รู้จะขนาดไหนนะทุกคน ลายก็เริ่มใหญ่แล้วนะ
นี่ได้แล้ว
ลายไหนอะลูก
ลายเล็ก
ที่ไหนอะลูก
เมื่อกี้พ่อไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
อยากได้ลายเล็กผมยังไม่ได้ทุกอะไรเลยอะทุกแต่ใหญ่อย่างเดียว
มัน คือคนเรามันอยากได้แต่ของใหญ่ๆนะแต่ลูกฉันอยากได้ลายเล็กนะเพราะมันเอาไม่รอดนะมันอยากให้ลายเล็กเพ้อนะ ลายเล็กจะติดได้กี่โลอะลูกลายเล็กก็ได้น้อยตังน้อยเลยลูก ถ้าลายใหญ่ตังเยอะนะ
ผมยังไม่ไฟ
ไปดูวิธีการแทงกันหวานนะทุกคน
อยาก ไหลอ่ะ
เดินทีเดียว4แถวเลยนะคะตอนนี้เพราะว่าปลามันเล็กนะเราไม่ต้องเที่ยววนไปวนมาอยู่นะทุกคน
พอได้แล้วโดหลวง ได้มาแล้วลายเล็ก
นี่นะ ลายเล็กแต่ว่า ลายเล็กแล้วมันจะเอาไหวเหรอ ลายเล็กมันก็เอาไม่ไหวหรอก ไอ้เปียกนะทุกคนไอ้เปียกมันทำท่าไปนะ โอ้มันแทงดักชึบเลยทุกคน
ทำท่าทำทางไปนี่
เลยนะทุกคนเลยได้เดี๋ยวทุ่มให้เลยแล้ว นั่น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 ระวังตีนนะลูก
โอเค ทิมก็ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยทิ่มมานี่ก่อน
ผมอยากทิมอ่ะ
มันมาแทงลายนี้มาโชว์กันนะทุกคนปกติเราแทงเองด้วยนะแต่วันนี้ไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่า พักร่างกายแล้วเพิ่งไปหาหมอมาระบมทั้งตัวนะแทงปาล์มนี่ไม่ไหวจริงๆ
ผมทิมได้ถึงดูนี่มาดูนี่
โหยกแล้วทุกคนยกแล้วยกแล้ว
เดี๋ยวเจ็บล่างไม่เพียกเดี๋ยวเจ็บหลัง
ผมมีข้าวหลาม ผมยกอันนี้ได้แล้ว เอา
<laughs> อันตอนนั้น
อะไร
ลายหนึ่ง
นี่
มีอะไรหลวง เขาเรียกว่ามาเล็มปาล์มนะทุกคนเพราะมันเม็ดเลยนะ เม็ดคอเลยนะ
คือมาเคลียร์คอนะ
18 46ต้องเข้าแล้วนะตอนนี้นะ แทงทีเดียวคอร้างไปเลย ไม่ถึงไหนนะกุ๊บกับวันนี้นะทุกคน
ประหยัด ควรประหยัดเลย
อะไรนะ เที่ยวเสร็จทำงานต่อนะ ทำงานเพื่อไปไหนคะ
เดียว
ทำงานเพื่อไปเที่ยว <laughs> ตังค์หมดแล้วต้องทำงานกันก่อน
เขาจะถามว่ามึงเมื่อไหร่จะได้ถ่ายต้นสักทีนะ
ถ่ายเลยนะ
หน่อย
ไปเดินหน้าไป
ทิมหน่อย
รอนะหน่อย
นี่ทุกคน
แม่จ๋าถ่ายรูปก่อน
รอนั่นแหละไม่ต้องกิ้งมาเดี๋ยวแม่ไปลูก เริ่มหมดกันทุกแปลงแล้วหรือยังคะ ฝั่งนี้ปาล์มเล็กเริ่มหมดนะ ปาล์มใหญ่ก็ไม่ค่อยมีก็เหมือนกัน คิดว่านะ ราคาก็ที่จีได้10 บาทได้แล้ว
นี่เลยนะข้ามลูกอ่ะ ไม่ใช่ว่ะ
นี่ยัง 7:30อยู่เลยนะทุกคน
จอดข้ามลูก
มาตั้งแต่7 โมงนะ
พอแล้วไป ไปไหนนี่
ไปไหนนี่จะว่า โอเคแล้วทุกคน เดี๋ยวเจ๊ต้องไปเก็บทางกันแล้วนะทีนี้นะจะไปดูนะว่าเขาจะเทงแบบ hardcore ไหมนะ
มาดูลูกก่อนได้ไหมนี่ เอ๊ะ
มันกลิ้งไปนะทุกคนเด็กคนนั้นนะเดี๋ยวเราต้องมาดูมาเก็บทางก่อนนะ นี่นะ ช่วงนี้ พักฟื้นร่างกายนะแต่ก็ต้องใช้ตังค์นะทุกคน นี่นะ พี่บ่าวคนนี้แกเทเองยกเองนะวันนี้นะ
แทงทีละสี่แถวกันเลยทีเดียว มาเฮ้ย
ก็เขาที่ให้ลูกหน่อย อันนี้
เอาไปเออ เดี๋ยวมันมีลายเล็กกว่านี้เหรอ
ผมอยากเอาลายใหญ่ผมยกผมมีกล้ามแล้วเนี่ยผมยกลายนั้นได้แล้ว
ยกไว้ ไอ้เหี้ยเดา
ทุกคนได้ยินไหมทุกคน มันเพ้อเจ้อตายนะเด็กนี้นะ มาแล้วนะ แล้วมามั่วทั้งวันเลยทุกคน
ผมยังไม่ได้ยกใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวยายแต่มันมีลายใหญ่เพยกไม่ได้
ผมยกได้
ไปที่พ่อไป
นี่ลายเล็กอยู่นี่
เอาพอเทงอะไรให้มาเร็วมาเร็วพอเทงอะไรเล็กๆมาเร็วมาเร็ว มันดีใจแล้วทุกคนมันดีใจแล้วมันดีใจแล้วได้ลายเล็กนะ เสียบให้มันกันนะพ่อ ที่แม่มันเดียวป่ะ เกือบโดนลูกไปนะมันไม่เละนะ ดูมันทิ่มเองได้ไหมทุกคน
แม่มาช่วยทิมหน่อย เอาไป
เอาไป ทุกคนยกขึ้นรถนะ นี่เราไม่ได้ใช้เขาเลยเข้ามาเองนะทุกคนเพราะเขาอยากได้ของเล่นนะ ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะทุกคน นาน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 ไม่ได้โม้นะทุกคนตัวนี้นะตัวนี้ตัว secret นะ ที่โดนตีเอ็นนะคะอย่าโม้นะอย่าโม้
พ่อลายเล็กอย่างนี้ พ่อครับตัวลายเล็กยัง ผมอยากเอาลายใหญ่อ่ะ
อะไรใหญ่
ผมอยากเอา
คือบางครั้งถ้าเรามาใส่ปุ๋ยนะทุกคนแล้วถ้าเขาโรงเรียนปิดนะเขาจะมาด้วย บางครั้งนี้ พอมาถึงนะถ้านั่งหน้าในรถกับแม่เนี่ยเขาจะไม่นั่งเขาจะไปช่วยพ่อเขาใส่ปุ๋ย แต่นั่นแหละใส่ปุ๋ยได้ค่าจ้างประมาณ200ได้นะพ่อแม่ให้นะแต่ว่าค่ายาหมอนี่แหละทุกคน ค่ายานี่ประมาณ <laughs> 500-600นะ ถามว่าคุ้มไหมก็คือไม่คุ้มนะหลังๆก็คือพ่อแม่มาใส่เองนะแล้วก็ลักหนีมาแบบว่าเขาไปโรงเรียนนี้แล้วเขาค่อยมาใส่นะถ้าเรามาใส่อ่ะเขาจะมาด้วยไงก็เลยต้องหนีมา อย่าให้เขารู้นะว่าเรามาใส่ปุ๋ย ชอบหาตังค์ชอบทำงานนะคนนี้นะ แต่ไม่รู้โตแล้วจะทำไหมนะ เล็กๆก็แบบนี้ทุกคนไม่รู้จริงเปล่า โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องกุ๊บกับกับพ่อเขาด้วยนะคะทุกคน
เขาบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะได้ ถ่ายตอนแทงโชว์ดิเอาปิดก่อนแล้ว
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ซูม
ดูเด็กนี่นะดูเด็กอีกสักทีก่อนนะ
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะ เป็นยังไงไม่ธรรมดาเป็นยังไงลูก
แข็งแกร่งเพราะว่ามีกล้ามเหมือนปู
แข็งแกร่งเหรอ เอามีแค่เหมือนปูด้วยโอเคค่ะก็อย่าประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน